สำหรับดิฉันนะคะปัญหาการเมืองกับปัญหาเศรษฐกิจปากท้องมันคือเรื่องเดียวกันไม่สามารถที่จะแยกส่วนออกจากกันได้แล้วก็ไม่สามารถจะแก้อย่างใดอย่างหนึ่งก่อนหลังหรือว่าทำตามลำพังได้เราลองมาคิดดูว่าถ้าตราบใดที่โครงสร้างทางการเมืองยังมีปัญหามากมายมหาศาลอย่างของเราประชาธิปไตยยังไม่ได้ลงหลักปักฐานแล้วก็ยังไม่มีการทลายทุนผูกขาดนะยังไม่มีการปฏิรูประบบราชการนะยังไม่มีการปฏิรูปกองทัพการกระจายโอกาสมันก็ต่อให้ทำรายได้เข้าประเทศได้สูงขึ้นมี GDP สูงขึ้นมันก็จะตกอยู่ในมือกลุ่มทุนชั้นนำเพียงไม่กี่คนไม่กี่ตระกูลเท่านั้นนะคะมันไม่ได้กระจายโอกาสกระจายความเป็นธรรมลงไปอย่างทั่วถึงแล้วก็ความเหลื่อมล้ำก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นความเหลื่อมล้ำเนี่ยค่ะก็จะเป็นตัวทำให้เกิดปัญหาสังคมตามมานะคะสรุปว่าประชาธิปไตยที่มั่นคงจะเป็นตัวส่งเสริมสนับสนุนให้การแก้ปัญหาปากท้องมีประสิทธิภาพดิฉันคิดว่าอยากเชิญชวนทุกท่านนะคะมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นส่งเสียงของพวกเราไปถึงรัฐบาลนะคะว่าเราอยากเห็นรัฐบาลแก้ปัญหาของประเทศในด้านใดบ้างโดยการร่วมทำโพลกับมติชนและเดลินิวส์ด้วยการส่งผ่านทางเว็บไซต์ของมติชนข่าวสดแล้วก็ประชาชาติค่ะ